ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้พยัญชนะไทยนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวด้วยกันนะคะ
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ นอหญิง ดอชฎา ตอปะตาก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอนีน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ